เสียงในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดปีนั้นเนี่ยไม่มีคำไหนที่ชัดไปกว่าเสียงตะโกนชื่อของรูนี่อย่างพร้อมเพรียงครับเมื่อฟุตบอลอยู่ที่เท้าของรูนี่พูดง่ายๆเลยครับว่าในปีนั้นเนี่ย รูนี่นะครับเขาคือคนที่ทำให้แมนยูเนี่ยไม่ขาดใจแม้ว่าจะขาดซูเปอร์สตาร์ครับเขาคือผู้เล่นที่ควรค่ากับคำว่าไอคอนของยุคหนึ่งในพรีเมียร์ลีกซึ่งผมก็มองว่าจริงครับผมสรุปนะครับฤดูกาล 2009-2010 นะครับเวย์น รูนี่เนี่ยไม่ได้แค่ยิงเยอะครับไม่ได้แค่แบกทีมเฉยๆแต่เขาเปลี่ยนความหมายของคำว่าหมายเลข 10 ในฟุตบอลอังกฤษเขาทำให้แฟนบอลเนี่ยเชื่อว่าลูกผู้ชายในสนามไม่จำเป็นต้องพูดเยอะขอแค่เล่นให้สุดใจและเขาก็ทำให้ความเชื่อในพรสวรรค์เนี่ยดูจืดลงไปเลยครับเพราะสิ่งที่เขามีมันคือไฟและแรงศรัทธาที่เผาได้ทั้งสนามด้วยเท้าของเขา มันเลยทำให้นี่ไม่ใช่แค่ฤดูกาลที่ดีที่สุดของรูนี่ครับแต่มันคือฤดูกาลที่อังกฤษทั้งประเทศเนี่ยเห็นว่าเรายังมีนักเตะที่เล่นด้วยหัวใจจริงๆเขาคือนักเตะที่แฟนบอลยืนปรบมือให้แม้เกมจะจบด้วยความพ่ายแพ้คือชื่อที่คนเป็นพ่อของแฟนแมนยูจะพูดถึงตอนเล่าเรื่องแมนยูให้กับลูกฟังในวันข้างหน้าและคือคนที่ทำให้เราเข้าใจว่าหัวใจที่แข็งแกร่งสำคัญกว่ารองเท้าที่แพงขนาดไหน เป็นคำที่โดนเส้นมากครับผมเวย์น รูนี่ปี 2009-2010 ครับปีที่เขาเป็นทั้งนักเตะเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งนักรบและเป็นหัวใจของทั้งสนามเขาไม่ได้เป็นแค่กองหน้าครับแต่เขาเป็นจิตวิญญาณในช่วงเปลี่ยนผ่านของฟุตบอลอังกฤษอย่างแท้จริงนั่นเองครับผม